สวัสดีครับ ตอนนี้กำลังตื่นนอนนะ วันนี้ก็จะไป vlog ครับ ไปตรงในเมือง วันนี้จะเข้าเมือง อุ๊ย ปากเป็นอะไรก่อน วันนี้จะเข้าเมืองนะครับ ก็ไปเจอกันว่าจะไปทำอะไร บ๊ายบาย
นี่ก็มาส่งน้องทำธุระตรงแถวไชน่าทาวน์กาดหลวงนะครับ ก็เดี๋ยวสักพักก็ไปเจอกันตรงที่ร้านคาเฟ่กันเลยเนาะ โอเค บ๊ายบาย
นี่นะครับ ตอนนี้ก็ถึงที่วัดแล้ว ดู นี่ก็ใกล้จะถึง signature ที่เรามา คือเราไม่ได้มาวัดเว้ย เรามาตรงนี้แป๊บนึงนะ ตอนนี้นะครับ ตอนนี้ก็ถึงที่นั่ง โอเค เดี๋ยวจะให้ดูนะครับ ก็มันจะมี footage เก่าๆ เดี๋ยวผมจะเอา footage เก่ามาให้ท่านผู้ชมดูเนาะ ที่ยังไม่ได้ลง